เอ้ยทำไมคนเยอะจัง
ใช่เหรอ เอาใช่ใช่อันนี้ผู้จัดการพี่เบล
ไม่ใช่นะเนี่ยไม่ใช่เลย
ไม่ใช่นะเบลปลอม อันนี้ก็พี่เบลปลอม
ดูว่าใช่พี่เบลเปล่า
มากค่ะ
อิ่มไหมคะ
สวยค่ะ สวย
เราต้องปริ้นบัตร
อันนี้คือซื้อเหรอ
นอนมาจากรถไฟไง นอนมาจากรถไฟ
หรือว่าซื้อฝากคนที่บ้าน
ซื้อหมูยอมาไหม
เอา
ได้ได้
เออไม่ได้ซื้ออะไร
นั่นขวามือ กับ
แก๊งรถเขาไปแล้วเหรอ
นี่ไงมาหมดแล้วเนี่ย
รถไฟกลับด้วยกันเครื่องบิน
ใช่ครับ
งั้นก็เข้าไปด้วยกันเลยดิ
ผู้เสือในเครื่องบินเหรอ
นี่
ได้ จริงปะ
นั่งตรงหน้าระหว่างขาจะนอนอยู่ตรงนั้นแหละ เพราะเก้าอี้นั่งไม่พอ
ที่จริงไม่ต้องก็ได้นะนอนในนี้ก็ได้ เก็บสัมภาระ
เหลืองหน่อยเลย
มันจะหักมันจะหัก
เหมือนรถไฟไง รถไฟฉัน
ไปสาธิตดิ
อันนั้นมันไม่ใช่รถ มันไม่ใช่รถนอนไงคุณ เอาเราเลยค่ะ มันไม่ใช่รถนอนไงคุณ
คุยอะไรกันหรอ
เขาถามเรื่องนอนรถบนรถไฟ
ไม่มีของให้ซื้อหรอ
มี
คุณซื้อไหมล่ะเดินไปนิดนึง เอาไหมล่ะ เดินไหม
นี่ไงเข้า
พี่พี่เขาจะไปไหน
เออแล้วแล้วทำไมไม่เข้า คุณเห็นข่าวคุณไหม ตามเพจอะเต็มเลยอ่ะ ขับรถเมื่อวาน
พวงมาลัยเหรอ
คนโฟกัสพวงมาลัย
ไม่คือประเด็นอะ เพิ่งซื้อพวงมาลัยตรงแยกท่าเรือเพราะเด็กน้อยมาขายแล้วสงสารเด็กน้อย
อืม
แล้วก็เราไม่ได้ขับรถเองมานานก็เลยแบบโอ้วายหน่อย
นั่น คุณ คุณไม่รอเราเลยเราอ่ะ
แต่ว่าเพิ่งเห็นตอนออกว่าแบบอู้เด่นมาก
เออ
ว่า
ฉีดให้พี่พลอยก่อน
ทุกคนมาฉีดมือ
อ่าจ้าจ้าจ้า
โดนเยอะ
มามา
โดนเยอะอ๋อ
น้องผ่านมาแค่กรุงเทพน้องกลับไปไม่ได้
ขอบคุณครับ
มาค่ะ
หมดยังพี่ฝน
อะไรกระเป๋าหนู มีขวดน้ำมีสองขวดนะคะ
ของเขาดีอ่ะ
ที่ฉีดมือที่ฉีดมือหมู
ซึมเลยอ่ะ พอฉีดปุ๊บซึมเลยอ่ะ ฮะ <laughs> แล้ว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 คือเพิ่งซื้อใช่ไหมคุณ อันนั้นอ่ะ
ห้องน้ำมีไหมเพราะว่าห้องน้ำเนี้ย
ไม่ใช่หมายถึงพวงมาลัย
ข้างบนมันคนเยอะอะ
นี่เรามีไฟจริงใช่ไหมทำไมทุกคนถึงโล่งขนาดนี้
ไม่เกลียดเราอยู่ข้างบนเหรอ
มีไฟจริงใช่ไหม
เครื่องนี้เป็นของเรา จริงปะ เราซื้อเหรอบ้านเราซื้อเหรอ
คุณคุณจะซื้อไหม
เฮ้ยเราชักจะรวยเนาะบ้านเราชักจะใหญ่โต
เฮ้ย ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ยังซื้อไม่ได้เลย
เมื่อกี้ยังซื้อรถของสองแถวไปมาเลย
เฮ้ยเป็นแฟนคลับเรายังไม่รู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกเหรอ
เออ เออ
ไป
อืม
ไปจ้าไปจริง
เนี่ยมีคนไป แล้วค่ะ
อาพูดเลย
เออ
เก่งมาก
นอนพื้นนะนอนกลางเดินนะพี่คือหนูนอน
นอนพื้นด้วยนะ
เสือจะได้ขายดิบขายดี
อยากเล่ามากเลยอีจะพาไปขึ้นรถไฟเกือบจะตกไฟ
เล่าสิ
สิบสองชั่วโมง
รถไฟและ
ไฟรถไฟ
ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่
ขนาดไฟรถไฟยังจะตก
ไฟรถไฟไม่
ก็คือหลังจากที่เจอกันที่ช่องสามก็ไปขึ้นรถไฟเหรอ
ใช่
พี่พลอยนางขึ้นรถไฟมาสิบสองชั่วโมง
ก็จริงใช่
ก็ดีเนาะก็นอนนอนเต็มอิ่มดี
อืม เราไม่ได้เห็นคุณขับรถด้วยเนื้อตาเราเลย เราไปแล้วนะแต่ว่าเราไม่ทัน
ตาเนื้อ ตาเนื้อไม่ใช่เนื้อตา ถ้าเนื้อตานี่คือควักออกมาก่อน
เนื้อตาใช่ใช่ไง คนเยอะ อืมดังอยู่คนเดียว
ดีขึ้นวันนี้ดีขึ้นได้นอนอ้าว
แต่เสียงไม่ดีนะ ไม่ใช่หมายถึงว่าเสียงไม่สบายแต่ว่าเสียงคุณเพราะอยู่แล้ว
แล้วจะพายเสือ
พี่เบลคืนเสือไหมหรือว่าจะเอาไปนอนที่บ้าน
พี่เบลคืนเสือก่อนด้วย
รู้รู้แหละ
ไปตะโลเท้าไป น่ารักออก เอาไปนั่ง พี่เอาไปนั่งโซนที่เป็นนั่งอยู่ไหนวะ แล้วนั่งโซนไหนอ่ะ
ส่วนหลังเขาเนี่ย
นั่งไหนก็นั่งนั่งข้างล่างก็นั่งนั่งไหน งั้นเรานั่งตรงนี้แล้วกัน
นั่งนี่
นั่งนี่
ได้
นั่งนี่แหละ
ขอโทษค่ะ ใครมี power bank บ้างอ่ะขอยืมเสียบหน่อยดิ
เอาปะ
ของไอ้นี่ได้ไหม
หนูมีแต่มันหมดแล้ว
แม็กเซฟเอาไหม
ยืมสายชาร์จแม่งยังวุ่นวายกันเลย
เข้าไหมคะ เข้าค่ะ ทุลักทุเลทัวร์
ตั้งชื่อทัวร์ทุลักทุเลทัวร์
ไปทานอะไรมาคะ
ทุลักทุเลทัวร์
เล่า
พูดเรื่องข่าวของคุณดีกว่า
คะ
ข่าวอะ
ข่าวอะค่ะพวงมาลัย
พวงมาลัยอะ
พวงมาลัยดาวเรืองดังใหญ่แล้วนะพวงมาลัย
ดังมากเลยนะคะ
ดังมากเลยนะคะ
ข่าวพวงมาลัยดาวเรืองอ่ะ
ดังที่สุด
เห็นแล้ว
มันเด้ง
ตอนเนี้ยเห็นทุกเพจทุกแพลตฟอร์ม
เราขับพวงมาลัยดาวเรือง
ใช่ มันดีมาก
ไม่ได้โฟกัสที่อย่างอื่นเลย
เขาบอกว่าถึงแม้จะขับรถยุโรปแต่ว่า
คือจริงพวกคุณไม่น่าตื่นเต้นนะเมนคุณไปวัดโคตรบ่อย
หนูก็ว่างั้น
ไม่หนูชินแล้วแต่
ไม่ไม่คือเราเห็น
ไม่เรา
คนอื่น
คนอื่นอ่ะ
ก็
ไง
เห็นว่าไม่คอนเซ็ปต์เนาะ
เราเห็นคนอื่นเขาตื่นเต้นไง
ก็คือพอลงทางด่วนปุ๊บมีเด็กน้อยมาขายพวงมาลัยอยู่
เออ
ฉัน
สี่แยก
อ
ฉัน
แล้วฉันืก็สงสารเด็ก
ม
ฉันขอไปนั่งตรงนี้ได้ปะ
น้อย ไม่ได้หน้าตาน่ารักเชียวอะไรอย่างเงี้ยแบบน้องก็ถืออยู่คนเดียวใส่หมวกคาวบอยอะไรของน้องก็ไม่รู้ก็แบบว่าเปิดกระจกแล้วก็ซื้อน้องก็จำฉัน
<laughs> อืม
เขาไม่ตกใจเหรอ
ไม่ได้
จริงเหรอ
จำไม่ได้อ๋อ
อ๋อ
จำ เออ
หนูหนูว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้แหละ
จ่ายไปยี่สิบบาท
หนูว่าแล้วหนูว่า
น้องบอกว่าเหมาเลยไหมครับ
โอ้ย
โอนนี่แปดสิบบาท
มาต่างจังหวัด
เงินหมดแล้ว
ดีนะถ้าพี่เบลเหมา
มาต่าง
มันจะใหญ่กว่านั้นอีก
เก็บเงิน
ถ้าพี่เบลเหมานี่พี่เบล
คิดคู่นี้ออก นั่งนาน
พี่เบลเหมาอ่ะพี่เบลน่าจะห้อยใส่ทั้งหมดทุกพวงเลย
ฮะอะไรนะ
ห้อยไว้ตรงนั้นอ่ะถ้าเหมามาหมดอ่ะ
ปะโถก็มีอยู่ยี่สิบบอกแล้ว
ก็บอกว่า
ไม่มีจริงน้องที
ซุปตา
ไม่ได้ขับรถมา
สแกนได้ไหม
นานแล้ว
อืมก็เลยอืมก็เลยต้องขับหน่อย
แบบ
เราก็ตื่นเต้นนะ
ของไปไหนๆก็ไม่ได้ขับนานไหว้ไม่ไหว้ไม่
ไม่ไม่เอาหนักก็หน่อย
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไวรัลขนาดนี้
ทุกคนตื่นเต้น
แล้วช่องก็จัดที่จอดรถให้หน้าช่องเลยค่ะ
มีคนมาว่าพี่เบลจอดรถเบี้ยว
จอดเบี้ยว
อะไร
ฉันตื่นเต้น
คุณจะเถียงแล้วพี่เบลไม่ผิดแต่ตรงตรงนั้นมันเอียง
เอาพี่พลอยผิด
เนี่ยเอียง
รถข้างๆ
ไม่ฉันไม่เห็นด้วยเพราะมันไม่มีเส้น
ไม่เห็นไหมมันไม่มีเส้น
หน้าช่องมันไม่มีเส้นจ้ะ
พี่เบลไม่ผิดพี่เบล
พี่เบลไม่ผิด
ใช่
พื้นที่
ไม่ผิดเลย
ก็เปียดนิ้วเลยเหรอ
เราไม่ได้รถล้อพี่เบลอ่ะ
ไม่เราของอะคือล้นของรู้ป้าที่ขับรถกลับแบบข้างหลังปิดไม่สนิท
อ้าว
เพราะว่าเออไปร่วมกฐินอีกแล้วค่ะของวัดวัดหนึ่งแล้วได้พระมาจากพี่ที่ช่องพี่ที่ช่องเอามาให้ลังใหญ่มากจ้าแล้วเขาก็เอามาเก็บเขาเอามาเก็บกันเองปิดไม่สนิทจ้าด้านหลัง
แล้วก็ไปมีกระพือแบบนี้
มันก็จอดได้แต่ว่ามันก็
มันก็จะเตือนเหรออ๋อ
ทำไมคุณไม่จอด
ทำไมพี่เบลไม่จอดไฟแดงลงมาปิดอ่ะ
ปิดด้วยมันปิดด้วยแรงสองมือฉันไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันเป็นแบบลังที่มันโหลด
อ๋อ
ก็ขับกลับบ้านแบบลุ้นๆว่าด้านหลังจะเปิดหรือเปล่า
เราใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านเมื่อวานไม่เจอคุณด้วยนะ
สามชั่วโมง
พี่พี่ปาสามชั่วโมง
มีงานนี่เนาะ
เราแป๊บเดียวเพราะเราไป
ไม่เราไปวินค่ะ
แก๊ปบินไงเรา
แล้วก็ บี ที เอส ต่อเดียวพูดเดี๋ยวไม่ทัน
เอาไหนอะเราเรื่องสิ
เราเรื่องอะไร
เราทุเรศทัวร์
อ๋อทุลักทุเลทัวร์
งัดแรงขึ้นมาหน่อยมาหมดแรงเล่าแต่ดี
ไม่คืออาจจะเล่าย่อๆนะเดี๋ยวไม่ทัน
นั่งด้วยได้ไหม
คือป้ายไฟ
ไปดิ
ได้จากป้ายไฟ
ย่อ
ได้จากป้ายไฟใหญ่มาแล้วคุยไปคุยมาก็เอาป้ายไฟเล็กมาแล้วเราก็เรียกแก๊ปไปเอาที่บ้านป้าอ๋อยแล้วแก๊ปมันยกเลิกบ่อยมากคือเราไม่เช็คแก๊ปว่า
พี่แกเทเราค่ะ
เออมันเทหลายคันมากใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยยังไงเราก็เอาให้ได้ฮะ
สี่นาทีจากหน้าประตูบางซื่อไปที่ขึ้นรถ
ใช่
เรามีเวลาแค่สี่นาทีรวมกันทั้งหมด
คือ flight บินเราอะ
ไฟบิน
flight บินเราอะห้าทุ่มห้านาที
มากค่ะ
ใช่
ไฟ
ไฟใช่แล้วคราวเนี้ยหนูโทรหาแก๊ปเลย
ฟังกันหน่อยฟังกันหน่อย
ไฟบิน
พี่เบลตั้งใจฟังหนูหน่อยแล้วหนูโทรไปหาแก๊ปใช่ไหมแก๊ป ตอนนี้สี่ทุ่มสี่ห้าพี่มาถึงหนูก่อนห้าทุ่มได้ไหมเพราะ
นี่มึงเล่าอย่างย่อ โคตรละเอียดเลย แม่งสี่ทุ่มสี่สิบห้า
เขาเล่าเรื่องย่อไม่เป็นค่ะ เขาต้องเล่ายาว
อ่ะต่อ
อ่ะแล้วคราวเนี้ยแกบอกว่า
มันเล่าอย่างย่อเล่า
ผมทำได้ครับหนูบอกว่าต้องได้ค่ะรถไฟหนูออกห้าทุ่มอุ้ยเขาเหยียบเขาน่าจะเหยียบมาเร็วมากห้าทุ่มหนึ่ง
พี่พลอย
น่าจะตื่นเต้นเสียงเหนือออกเลย
นาที ห้าทุ่มห้าทุ่มหนึ่งนาทีใช่ปะแล้วอีกสี่นาทีจะออกทุกคนก็แบบว่าไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเลทไปกี่นาทีเขาบอกสิบนาทีใช่ไหมแล้วคราวนี้หนูก็รีบวิ่ง
มันจะสั่นนิดนึงนะ
รีบวิ่ง
มาเราเหยียบให้
ไปประตูสี่ใช่ไหมไปเอาไปเอาป้ายใช่ไหม
มาเหยียบเข้ามา
วิ่งไปแล้ว
โคตรละเอียดเลย
วิ่งไปแล้วช้างดาวหลุด
มาฟังเขา
วิ่งไปแล้วช้างดาวหลุดก็ต้องถอดช้างดาวออกก็วิ่งไปทั้งถุงเท้าไปหาแก๊ปแล้วก็บอกแก๊ปว่า
ถึงกับช้างดาวด้วย
พี่คะเดี๋ยวหนูโอนตังค์ให้นะคะหนูขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยมันไม่มีเวลาโอนเลยเพราะว่าเพราะว่าแบงก์อะมัน error มันเป็นอะไรไม่รู้แล้วหนูก็รีบวิ่งกลับมาเพื่อนหายหมดเลยอะแต่หนูบอกเพื่อนแล้วว่าขึ้นไปเลย
อ่า
เพื่อนก็ไปต่อยกันนายหน้า
ถ้าเกิดว่าเราตก
อ่ะก็คุณก็บอกเพื่อนเราไงว่าให้ขึ้นไป
สถานีอยู่
ใช่
เลย
ใช่งงเหมือนกัน
ใช่แล้วตกใจไงแล้วหนูก็เลยบอกว่าไปเลยถ้า
จะไม่มีสักคนที่รอฉันเลยเหรอเออไม่มี
ไปไฟกับนายสถานีไว้
แล้วถ้าตกไฟเนี้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตามไปอีกวันนึงเดี๋ยวน่าจะบินตามไปด้วยกันแล้วแหละเออแล้วก็ไปถึงก็เหมือนเขากำลังเข้าลิฟต์เราก็ขึ้นไปลิฟต์แล้วเราเป็นห้าคนสุดท้ายที่เข้าไฟนั้น
อ่า อ่าอ่า
เข้าไฟนั้นใช่ไหมแล้ว
อ่ะเสียงดังขึ้นหน่อยค่ะ
แล้วเขาเนี้ยเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราห้าคนสุดท้ายเขาให้ขึ้นตู้สามเรานั่งตู้ห้าเราก็เดินไปตู้หกคือเราเดินมั่วมากหาตู้ไม่เจออ่ะเสร็จปุ๊บย่อๆนะ
เออ
ย่อ
แล้วแล้วแล้วคราวเนี้ยเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็เลยนั่ง แล้วคราวเนี้ย
เรื่องย่อ
เบลไปร่วมเดินทาง
อันนี้
เรื่องย่อ
ด้วย
เรื่องย่อเท่ากับ
คนหนึ่งเข้าห้องน้ำคนหนึ่งไปเอาป้าย
ทั้งหมดเลยค่ะ
เรื่อง
ไฟ
เออ
เต็ม
ไม่
แล้วคราวเนี้ยแล้วคราวเนี้ยใช่ไหมพอพอห้าคน
ยังไม่จบยังไม่จบ
เร็วเดี๋ยวเขาเรียกรถรถเมล์รถรถรถเครื่อง
รถไฟ เครื่องบิน
อุ้ยนั่นงานอะไรอ่ะวิริยาหรือเปล่า
เพื่อนแม่งไม่ได้มีคำถามอะไรแล้วหมดวัน
นี่เหรอ
อะไรอ่ะฉันคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะเล่าต่อ
เล่าก่อนเล่าก่อน
อะไรอ่ะ แล้วคราวเนี้ยใช่ไหมเรามากันห้าคน
อะไรก็ได้อย่าให้มันเป็นพิธีกรในงาน
พี่พลอยเหนื่อย
ตีสอง
น่าจะไม่จบวันเนี้ยแล้วคราวเนี้ยถ้าหนูไปดูกันหนูคงไม่จบนะหนูคง
อยาก
เอา
ไปเรื่อยอ๋อได้ค่ะและแล้วคราวแล้วคราวเนี้ยใช่ไหมเราไปกันห้าคนมันนั่งได้แค่สี่เราก็เสียสละที่คนหนึ่งอะให้คนอื่นแล้วเราก็นั่งกันน่ะ
แรกเหมือนกัน
ห้าคนในบล็อกเดียว
ห้าคนตรงนั้นแล้วก็ปูเสื่อตรงกลาง และ
ต้องอย่างเงี้ย
แล้วเรานั่งตรงนั้นสองคนแล้วนั่งข้างบนสองแล้วก็อีกคนน่ะนอนไป ใช่นั่งคาดกันแล้วก็
ก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยหนูก็นอนไปเลย
แล้วก็เอาขาคาดกันไปคาดกันมาคือคาดกันที่แรกตอนแรกๆก็เกรงใจอะนะ
เหมือนรถหางเครื่องพี่เบลเคยเห็นปะ รถหางเครื่องอ่ะ
แดนเซอร์หมอลำอ่ะ
มึงอย่าเสริมไม่งั้น
ไม่จบ
พี่ขอร้องพี่ขอร้องพี่ขอร้องเองด้วย
ตอนแรกๆตอนแรกๆก็เกรงใจใช่ปะตอนหลังไม่เกรงใจจ้าพาดหัวพาดอะไรพาดกันหมดเลย
เอง
อ่า
แล้วก็พอไปถึงเราข้ามไปถึงบนเลยเนาะ
อืม
ตื่นตื่นทุกชั่วโมงจอดทุกสถานีห้าสิบสถานีหนูตื่นหมดคนที่หลับคนเดียวคือคำเตย
ไม่ตื่น
เหนื่อยมาก
กินยาแก้แพ้หนีพวกหนู
เดี๋ยวขนาดนี้ยังบอกกูเลย
หนูไม่ไหวแหละ <laughs> หนูไม่ไหวแล้ว
จบยังจบที่อะไร
แล้วหนูเชื่อแล้วขึ้นรถรถไฟอ่ะไก่ย่างครับไก่ย่างข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวหมูมีป้าคนนึงตั้งแต่ตั้งแต่
ตั้งแต่บางซื่อ
ยันอยุธยา
แกก็แกเปลี่ยนของมาขายอ่ะ
เขาจะลงหนูตั้งแต่ดอนเมืองเขาจะพาหนูซื้อข้าวกะเพราไข่ดาวนู่นนี่นั่นหนูบอกหนูไม่ซื้อค่ะพี่ไปเลยอะไรเงี้ยจนถึงอยุธยาหนูก็ทักโรตีใส่ไหมโรตีใส่ไหมโรตีใส่ไหมเรียกไหนวะแล้วมันก็พูด
ถึงอยุธยา
สิบสองชั่วโมงอ่ะเพิ่งเล่าไปสองชั่วโมง
ถึงอยุธยาอ่ะ
ไม่แล้วเขาก็บอกหนูว่าคนเดิมจ้าน้องคนเดิมไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หายไปเลยใช่แล้วก็โจนไปถึงโคราชไปนู่นนี่ไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ยหนูเล่าข้ามมันนะไปถึงอุบลใช่ไหม
เข้าขอเข้าเขตอีสานเลย
พอไปถึงอุบลถึงอุบลไม่รู้ว่าถึงอุบลแล้วก็เหลือห้าคนสุดท้ายอ่ะบนรถ พี่เราต้องเห็นภาพถ้ามีกล้องวงจรปิดจะตลกมากทุกคนแบบ เก็บเสื้อเก็บผ้าเก็บทุกอย่าง แล้วก็เก็บของบนรถแล้วก็ลง
รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ก็ต้องรีบลง
รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ต้องออกมาใส่ข้างนอก
เพราะว่าต้องลงโคราช
ไม่ลงอุบลลงอุบลแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าถึงแล้ว
อุบลแล้ว
อุบลแล้วดีใจกับพี่บอยด้วย
ถึงอุบลแล้วแล้วก็มาเก็บของข้างล่างจบแล้ว
เย้ จบแล้วค่ะ
จบแล้ว
สิ่งที่ต้องพูดอะคือแถวห่างๆไปประตูสี่ไปแท้ไปอะไร
ไม่สิ่งที่ต้องพูดแค่ตอนต้นแล้วจบเลยแต่ว่าลากให้เราฟังก่อน
จบแล้ว
ก็สั้นๆห้านาทีห้านาทีสั้น
สั้นๆแค่นั้น
มากันกี่คนอะตอนที่ไอ้ไอ้ไอ้เส้นเรื่องเนี้ย
ปูนปูนห้าคนแล้วก็มาเจอซอกับพี่เกดที่โรงแรม
ๆทีนี้ถ้าไม่มีโรงแรมอีกเป็นขี้เหล็กรถไฟเลยนะ
เออ
เอาได้อาบน้ำใช่ไหม
ใช่ ใช่
ก็คือเขาอะมีมีโรงแรม
ใช่
ให้เราอาบ
ใช่แม่ใส่เขา
ไม่เขาขึ้นมานะตอนเราจะออกจากห้อง
แต่สุดท้ายเราก็ลงไปส่งเขา
เขาก็บอกว่าเงินทอนค่ะ
เรายัง
ขา
พี่เบล
มีอะไรเขาเรียก
พี่เบลภูมิใจในตัวพวกหนูไหม ภูมิใจไหม
แล้วถึงห้าจะขึ้นเลยไหม
ก็ต้องไปต่อคิวอีกเปล่า
ปักไปปักไปนี่เจ๊ระวังหล่น เจ๊
เราก็มีให้
พี่บอก
อะไรเนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยวใช้ของเบลต่อ
โอเคค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นลืมคืนแน่นอน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูทวง
หัวเราะบุ๋มหน่อยป่ะ
เดี๋ยวหนูทวงเดี๋ยวหนูทวง
เดี๋ยวน้ำตาไหล โอ้โหต้องเดินแบบนี้ด้วยเหรอ อ๋ออ๋อ
Cabin baggage policy we all we allow two pieces of cabin baggage with a combined weight not more than
เดี๋ยวรอนางไม่ไป อืม มันเดินตามไม่ทันหรอก
ตัวหนึ่งนะครับหนึ่งถึงห้าสิบสองและสิบสี่นะครับ
หนึ่งถึงเท่าไหร่
คุณ คุณเจอกันกรุงเทพนะ
รอเลย
รอเลยนะ
ห้ามหนีนะ ยังเล่าไม่จบ
ถ้าโบบอกว่ายังเล่าไม่จบเขาก็จะหนีแล้ว
ลงไปแกลงไป
คุณน่าหลบหน่อยคุณน่าหลบหน่อย
แกลงไปแล้วผม แกลงไป แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาผ้าก็ได้พี่อ๋อยไม่เป็นไร
ไม่ได้หรอกพี่อ๋อยแล้วพี่ นี่กับน้อง ฮะ เรียกอะไรนะเมื่อกี้
เข้ามุมเข้ามุม
เล่าให้ฟังหน่อยสิวันนี้
พี่เบล พี่เบลพี่เบลขอถ่ายรูปช็อตหนึ่ง เธอถอยให้ก้าวหนึ่งได้ปะไปมุมนู้นเลย ไม่คือตรงเนี้ยถอยไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่ะหนูถอยมาหนูถอยมาลูก
เธอถอยจ้า
โอเคได้ได้
ฉันถอยไม่ได้ตอนนี้
ฉันพาเธอถอย พาเธอถอย
ได้ไหม แม่ถอยอีกแม่ถอยอีก ถ่ายแล้ว
ได้ไหม ครึ่งตัวนะครึ่งตัวนะ
ไม่ได้นอนเลยรู้เรื่องคนอะคุย
นี่ ไม่เชื่อเดินพี่เบลหลับ
แต่ของง
มันเดินเห็นพี่เบลหลับ
เฮ้ยแต่มัน กล้องสองทาง
ต้องสองขา
กล้องสองทางไกล ถ่ายไม่ได้นะวันที่ห้าหรือวันที่
อืม
ก็พี่เบลสวยอ่ะ
ทำยังไงก็พี่เบลสวยอ่ะ
พี่เบลสวยอ่ะ เอาเสื้อไปสบาย สบายแล้วสวย
เอ้าพี่ฟ้ามารับหนู
สบาย
โม้ให้ฟังหน่อย
กินหมูกระทะเหรอ
นึกว่าไปกินหมูกระทะ
คนสิบหกอย่าง
หมดไหมเหลือไหมอ่ะ
เหลือน้อย
นึกว่าเหลือมากไงหอมมาฝาก
ไปไปไปกลับบ้านนอนจ้าวันที่ห้าเจอกัน
วันที่ห้าค่ะ
วันที่ห้าค่ะ
ห้ามกรา
บ๊ายบาย
ระวังวันที่ห้าธันวาไม่มีนะ
จ้า
บ๊ายบาย
นะไม่เยอะ
พี่โอ
คุณเราเพิ่งวิ่งมาถึง
พี่อ้อพี่อ้อได้ไปเช้าวิ่งไม่ทันพี่เบล
เหนื่อย เหนื่อยโอ้โห
แล้ววิ่งตาม
ไม่เขาก็วิ่งฟรีด้วยไปถึงเขาเพิ่งเรียก
เบลเบลฝากยาให้แม่ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ พี่พลอยพี่พลอย
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยไม่หายใจเหรอ
หอบเลย
ออกซิเจนหน่อย
คุณต้องขอบคุณเราเพราะว่าเราทำให้คุณออกกำลังกายทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
เออเห็นไหมเห็นไหม
วิ่งทั้งขาไปขากลับเลยค่ะ
น่าจะได้หมื่นโลวันนี้
เออ
รถติด
วันนี้พี่เบลไม่ขับ
บ๊ายบายพี่เบลบ๊ายบายเอารถเอารถมันติดรถมันติดจะลงไปข้างล่างรถ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายพี่เบล
พี่พลอยสวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกัน
เดี๋ยวก็เจอกันแล้ว
จ้าพี่พลอย
มากนะ
ไม่ได้คิดถึงกัน
บ๊ายบายพี่เบล ลงคืนได้พี่เบลกินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะๆ
กินข้าวกินยาด้วยกินข้าวกินยาด้วย